กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงรายการตี๋อ้วน ชวนหิวทุกท่านนะครับวันนี้รายการของเรานะครับเป็นรายการ outdoor มาจัดกันที่สถานที่วัดมะขามป้อมแห่งนี้ขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่ติดตามชมรายการเราโดยตลอดก่อนจะเริ่มรายการคอนเสิร์ตในวันนี้ที่วัดมะขามป้อมเนี่ยนะครับกับผมมีของมาแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านเพียงโทรมาห้าสายแรกหลังรายการจบท่านจะได้รับ gift voucher จากฮอตพอตห้าร้อยบาทห้ารางวัลรวมไปถึงถุงขยะแชมเปี้ยนแล้วก็ยังมีวุ้นเส้นตราหงส์กรุณาอย่ามาส่งบัตรข้างเวทีท่านจะไม่ได้รับอะไรเลยหรือถ้าเกิดใครพลาดรางวัลแล้วกรุณาไปสอยดาวเอานะครับท่านวันนี้ไม่เป็นการเสียเวลาเราจะเสนอบทเพลงสิบเพลงรวดก่อนจะฟังเพลงแรกมาฟังเพลงสุดท้ายกันก่อนนะครับศิลปินรับเชิญของเราในวันนี้จะมาเปิดซิงเกิลที่วัดมะขามป้อมแห่งนี้เขามาที่นี่เจ็ดปีติดต่อกันทุกวันนี้มีบ้านสองหลังวัวเจ็ดตัวรถสามคันทองสองบาทด้วยการร้องเพลงทั้งสิ้นขอเชิญท่านพบกับ palapol พลกองสิงห์เงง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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมเรียกซะเอ๋งเอ๋งเอ๋งเลย
แม่ได้ข่าวว่าคุณ palapol นี่ออกซิงเกิลใหม่ใช่ไหมครับ
ครับผม
เออไม่ทราบว่าชื่อเพลงอะไรครับ
อัลบั้มที่แปดนะครับชื่อว่ากอดหน่อยได้ไหมนะครับ
ครับ โอ้ยเพลงคุณที่ผมฟังทุกเพลง
จริงอ่ะเป็นแฟนเพลงผมเลย
อ่าชุดเก่าก็อยากมีแฟนเป็นคนไหมครับที่ผ่านมามีหางตลอด
แฟน ไม่ใช่
ฮะขออภัยแต่ชุดนี้กอดใช่ไหมครับกอดฉันนานๆได้ไหม อยากให้
เป็นสิ่งสุดท้ายไม่ใช่นะ
ตาย ฮะ
ไม่ใช่โหเล่นซะรุ่นแรกเลยพี่เป็นซีดีแล้ว
ใช่เหรอ ถ้างั้นเพลงกอดต้องเป็นเพลงนี้กอดกันหน่อยได้ไหม
อื มสนุกไหมครับท่านผู้ชมเพลงนี้
เธอมีเพลงไหม
ไม่ใช่
ฮะ
เพลงนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อีกแล้ว
เอาคุณไม่ใช่เอาพวกนี้มา cover เหรอ
ไหนบอกเป็นแฟนเพลงผมไง
อ๋ออันนี้ไม่พลาดถ้าพลาดคุณตีผมได้เลยพลาดตีได้เลย
ตีด้วยไมโครโฟนอันนี้
เอ้ยคุณหาอย่างอื่นตีดีกว่า
ก่อนจากกันคืนนานสองเรา
อันนี้ก็ไม่ใช่อีกแล้ว
ใกล้ชิด
มั่วจริงๆอุ้ยตีผิดด้านเอาตีผิดด้าน
โอ้โหโอ้โหทำไม ทำไมคุณเอาด้านนี้นะครับคุณเอาฝั่งนี้สิครับโอ้โหคุณเล่นคุณเล่นด้ามเลยนะครับเนี่ย
เอ๊ะ ก็เขายื่นทางนี้มาผมก็จับทางนี้
โอ้โหดังเปี้ยเลยนะครับเมื่อกี้โอ้โหแสบเลยนะครับคุณ palapol
โอ้
แม่แล้วจริงๆร้องยังไงครับเพลงกอดนี่นะฮะ
แม่ กอดหน่อยได้ไหมกอดหน่อยได้ไหม
นี่คุณก็มั่วเนี่ยคุณนันทิดาแล้ว
เอาเหรออันนั้นบอกบอกหน่อยได้ไหมเอ๊ะ
คุณก็มั่วไปแล้ว อันนี้คุณลองร้องให้ฟังหน่อยสักท่อนได้ไหมครับ
เอ๊ะมันร้องไง
เพลงคุณเองคุณยังร้องไม่ถูกคุณ palapol
ก็ ก็เล่นสักสามสี่เพลงขนาดนี้ กอดหน่อยได้ไหม ด้วยคำว่าคิดถึง อยากฟังอีกสักครั้งหนึ่งให้ใจได้อุ่นใจ อยู่ห่างขนาดนี้คิดถึงกันบ้างไหม กอดบ่อยๆได้ไหม ถ้าใจเธอเหงาเหมือนกัน
โอ้โห เป็นไงครับคุณผู้ชม
ขอบคุณคร
ฟังสดๆในรายการตี๋อ้วนชวนหิวผ่านงานวัดมะขามป้อมในวันนี้เออไม่ทราบว่าวันนี้จะมีอะไรมาโชว์ในรายการบ้างนะครับ
ับ ก่อนที่จะโชว์นะครับผมขออนุญาตนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ทำไมครับ
พี่เป็นพิธีกรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ช่วยเอาโบไปทิ้งได้ไหมครับ
โอ้ทิ้งไม่ได้โบเป็นภรรยาครับ
<laughs> โบ
ครับแล้วก็มีเออมีเออทิ้งคงลำบากนะครับแต่ถ้าโบนี้ผมพอทิ้งได้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าโบนั้นคงทิ้งไม่ได้ช่วยถือนะครับใช้ผมทิ้งใช่ไหมครับผมไม่กล้าทิ้งอะไรซี้ซั้วหรอกครับเดี๋ยวนี้ฮะนี่กินมะลิเดี๋ยวนี้จะทิ้งอะไรคุณพบแบบผมนะครับ
มีลูกแล้วด้วย ครับ นี่พูดอย่างนี้เลยเหรอครับ
ครับคุณอยากจะทิ้งโบใช่ไหมครับได้ผม
วันนี้ถุงหอมมากเลยนะครับ
เอาไปเลยผมให้คุณใช้เอาละแค่นี้ผมทิ้งไปเลยอ่ะทีมงานฝากทิ้งนะนะอย่าไปทิ้งที่ซัวล่ะขออนุญาตเข้าครัวเลยดีกว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
อืม เมนูนี่ผมจะเอานี่แหละที่พี่ถือมาเนี่ยผมจะเอาไปทำอาหารให้พี่กินวันนี้
ฮะ ทำอะไรอ่ะ
เนี่ย
บ้าคุณเอาไปทำอะไรมันทำอะไรผัดอะไรได้
ย่าง
เฮ้ยคุณ palapol ว่าฟันผมไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น
ย่าง <laughs> ไม่ได้ย่างสากไม่ได้อะไรนะมันจะอันนี้เราไป โขก
อ๋อเดี๋ยวไปติดตามชมในครัวแล้วกันสำหรับตอนนี้เราชาววัดมะขามป้อมคงต้องจบคอนเสิร์ตเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญในครัวเลยครับเชิญในครัวเลยครับเชิญนะครับ